กราบสบายดี
สบายด พ่อแม่น้อง
ี สบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าเด้อทักทายสบายดีเนาะ ผู้อยู่ฝั่งไทย พี่น้องบ้านเฮาผู้ทำงานอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่ทั่วโลกเลยขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขที่เขาเบิ่งเขาส้มเนาะ คลิปวิดีโอของป้าเม้าคลิปนี้มานา สิพาเบิ่ง
<laughs> บรรยากาศทุ่งนา
ทงไห้ทงหน้าสิพาเบิ่งคลิป สียาวๆแหน่รัวๆแหน่เนาะสิอัดสองคลิปไว้ พาเบิ่งพาชมพอหึงๆหากะสิได้ออกมา มื้อนี้ก็พิเศษพิเศษแหน่
<laughs> พิเศษ
พิเศษมาสองคน มากระเป๋าที่สองคน เพิ่นมาอัดทางหายมาอัดทางซอย พิเศษนั่นแหล้วมีไผมาอัดซอย มีแต่เคยเท่าแต่เก่ากะเบากับ ไอ้เพียงประดำเนาะ ปีนี้กะ เอื้อน้องกะคือลุงเพียงกะ เฒ่าและตาก็บ่อยากเห็นหุง ประดำก็สุขภาพบ่ดีเนาะ มาสาวแพงเคยเฒ่ากับเวียกงานหลาย กับบ่อยากรบกวนปานใดอัดทางปัดไถนาซะก่อนจังสิรบกวนเขา ไถนามันเป็นงานหนักเนาะอันทางนี่นะ ป้าเม้าอัดเองก็ได้ ว่าเบาบอกกับบ่เบาปานใดขุดขี้ดินเนาะมันก็หนักเติบ หากมันก็พอเฮ็ดได้อยู่แต่เบาที่เพิ่นมาซอยมื้อ ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยเต็มใจมาใส่ป้าเม้า
จริงๆเหรอ
<laughs>
<laughs> เต็มใจเพิ่นว่าแม่นอยู่ ก็สิเต็มใจอยู่คลิปผ่านมาน่ะเนาะที่ป้าเม้าอัดไว้ป้าเม้านั่งอยู่ห่ม เพิ่นอัดคนเดียว ถือส่วนมาอันเดียวกับถือผ้าดวงหนึ่ง แล้วก็ อันได้แบกค่ากล้องป้าเม้ากะพอได้มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มาผัดบ่สดชื่นปานใดป้าเม้ากะโอ้ย จิตตก มาแล้ว บรรยากาศมันก็เงียบสงบแล้วก็มีแต่เห็นแต่งัวแต่ ควายตามทุ่งนาก็ เย็นสบายสบายหั่นแหละเนาะก็เบิ่งเฮาก็ สดชื่นนั่นแหละคันแม่นว่า ป้าเม้าเพิ่นไปจิตตกบัดนี้ ว่าคิดแต่ความหลังมันก็เลยจิตตก
อ๋อที่กำลัง
คิดแต่ความหลัง คิดนั่งผู้เดียวนั่งในห่มตอบคอมเมนต์อยู่มันเงียบเงียบ บางที่ก็เฮ็ดเวียกตากแดดงุกงุกอยู่ <laughs> แต่ว่าข้อดีเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยเมื่อยก็เพิ่นบ่ได้หน้าบูดหน้าบึ้งได้นี่นะ <laughs> เพิ่นสิธรรมดา ธรรมดาคนบางคนอารมณ์มันบ่คือกัน เมื่อยก็สิแบบอารมณ์บูดๆบึ้งๆบางคน แต่บ่าวที่นี่เห็นมาหลายเทื่อล่ะบ่เห็นบึ้งจักเทื่อเป็นแนวนี้บ่หรือเห็น
เป็นอันนี้
หรือเห็นข่อยละเฮ็ดกะติเอา
ว่าก็เป็นอันนี้มาตลอดอยู่
เป็นแนวนี้บ่
แม่น
อัน จิตตกคิดเห็นความหลังแต่ข้าวอัน มีพ่อมีแม่หันเด้ มีน้องแซวแซวอยู่แถวนี้
คิดฮอดอดีต
<laughs>
<laughs>
คิดฮอดอดีต ก็เลยตกๆแน่พี่น้องบ่าวที่เพิ่นบ่เห็นดอก <laughs> เล่าสู่ฟังพร้อมๆกันจิตตกอีหยังเพิ่นว่า มาพร้อมกันผัดมากับข่อยคือจิตตกเพิ่นว่า ก็บ่ได้สู่ได้มาปานใดเนาะคันมาก็ ป้าเมาบ่ได้สู่มาคนเดียวมาปีก่อนกับมากับ เอื้อยน้องหลายๆคนมาเสียหญ้าพี่หมอพะนะ มากับเอื้อยแบบนัดกับป้าดำเด้มีหมู่ตะกี้ คันมาผู้เดียวก็บ่ค่อยอยากมาดอก คันสิบ่เฮ็ดก็ คันสิบ่เฮ็ดเฮาก็ปะนาเนาะ คันสิเล่าความคิดของป้าเมานะ คันเฮาสิบ่เฮ็ดปะนา ปัดคิดถึงพ่อถึงแม่เพิ่นได้ทรัพย์ได้สาว ได้บุกเบิกพาเฮาเฮ็ดเฮาทำนะ กับน้องนั่นแหละเนาะน้องชาย เบิดสุคนนั่นแหละทั้งป้าดำทั้งผัวป้าดำ เพราะว่ามันเป็นป่าเบิดแถวนี่ทั้งเทิงนี่เป็นป่า ทั้งลุ่มก็เป็นป่า เป็นกะเป็น ตอนติดห้วยนะเป็นไหนา แต่ตอนใกล้ใกล้ส่งทั้งเทียงนี่มันเป็นป่ากับบ่อนเทียงนา มันเป็นป่ามีแต่น้ำมีตั้งแต่หมดแดง น้ำเงียงยุกนะ <coughs> คิดเห็นแต่ก่อนนะอยู่ พร้อมกันแหละมันอบอุ่นเนาะ กะเฮากะ ทุกข์ยากหั้นแหละแต่มันอบอุ่นมันมีพ่อมีแม่มี พี่มีน้องแซวๆอยู่มันม่วน มันม่วนมันเฮาบ่จักหยังซ้ำเมื่อยมันก็บ่จักเมื่อยมันม่วนเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยลงไปเล่นน้ำนำกันมันม่วนติ มาคุมื้อนี่มันเหงา แห่งมาผู้เดียวแห่งบ่อยากมาซ้ำ มาก็เซเวเซเวหั้นแหละพี่น้องเลย หากเฮาก็ต้องมาเฮาก็จำเป็นนั่นน่ะคันว่า ฉันซื้อกินก็สิพอกุ้มกินอยู่เพราะว่าเฮาคนเดียว แต่ว่าเฮาบ่อยากปะนาให้เป็นนาเหือนาห้างหั้นเด้ อันเถียงนาคือกันเถียงนากับ เถียงนาก็ทั้งคันผู้เบิ่งคลิปก็คือสิเห็นอยู่เนาะ คลิปบ่าวกัปตันสาวแพง เถียงนาก็เป็นพ่อของป้าเม้าเฮ็ดไว้นี่ ก็มีคนมาเผา ป้าเม้าก็ซ่อมแซมใหม่ จนได้ 2 ปีจึงได้ซ่อมแซมใหม่ ว่าคันเฮาสิซ่อมแซมเลยมันก็บ่มีเงินมีคำหั้นน่ะ ก็เก็บเงินได้ซะก่อนจึงได้มาซ่อมแซม ก็หาอ้ายหาลูกหาหลานผัวสาวซุยเนาะมาซ่อย อ้ายเพียง บ่าวกับ มาซ่อยซ่อมเถียงนะ แล้วก็มีไผอีก สามสี่คนนี่แหละ แต่เพิ่นก็บ่ได้เอาเงินนำเนาะ บ่ได้เอาเงินนำดอก เขาเจ้ามาซ่อยเนาะ คือผัวสาวซุยกะ เพิ่นบ่ได้เอานำแม่เฒ่า เพิ่นซ่อย แต่ก่อนนะกะ แล้วก็มีอ้ายเพียง มีแต่ผู้มาซ่อยเบิดนั่นแหละ บ่ได้เอา เฮาซื้อแต่อุปกรณ์ ซื้อไม้ ซื้อสังกะสี ซื้อตะปู มาใส่ก็เบิดอยู่ 5-6,000 บาทพู้นเนาะ ซ่อมเถียงนะกะ ก็เป็นฝีไม้ลายมือของพ่อเฮาที่เฮ็ดเมี้ยนให้นะ ออกมาเห็นมันก็เศร้า จักผู้ใดก็ขวงตาย ยังว่ามาหาจูด จักเจตนาหรือบ่เจตนา ป้าเม้าก็บ่ฮู้เนาะ
เขาดำนาบ่ป้าเม้า
แม่น เขาดำนาแล้วอยู่ทางเทิงพู้น แล้วก็หากะซ่อมแซมได้ 2 ปี 3 ปีนี่ล่ะ เถียงนาเนาะ ปีที่ 3 หากะได้ 3 ปีนี้ซ่อมแล้วแหละ แต่บ่อน้ำนี่หากะมีปีแล้วนี่ อันนี้เป็นปีที่ 2 ก็เป็นเอื้อยจาก USA เพิ่นฝากเงินมาซ่อย ตอนนั้นมันได้อยู่สิว่า 9,000 บาทนี่แหละเนาะ ช่วงนั้นเงินมันบ่ทันขึ้นคือเดี๋ยวนี้ กับบุกเบิกนี่หมื่นกว่า 15,000 หรือเท่าใดนี่แหละ ป้าเม้าจำบ่ จำพอคร่าวๆ ที่มีบ่อน้ำนี่เนาะ แต่ก็ดีมีบ่อน้ำ เพราะว่าเอื้อยน้องใกล้ๆ นี่เขาเจ้าก็มาขอตกกล้า ขอดำ ลางเทื่อก็น้ำมันบ่พอแบบซี้นะ นาติดกันนี่ ก็ให้เขาเจ้าเนาะ แบ่งกันใช้ ก็ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง บุญค้ำนำสู่เนาะ ที่ว่าซ่อยป้าเม้าหั้นนะ ก็บ่ได้มีแต่ป้าเม้าคนเดียวที่ว่าใช้ประโยชน์นำกันเลย ก็สองสามครอบครัวที่ใช้ประโยชน์นำกัน มันนาติดกัน เพิ่นมาขอเฮาก็ให้ กะบ่อน้ำก็มีแล้ว แต่ว่าฮั้วน่ะกะม้างออกแต่ในนาน่ะมีแล้วกองอยู่แต่ว่า เฮาก็คิดอยากอ้อมไว้อยู่เพราะคันคูมันก็ใหญ่อยู่เนาะที่
แม่
คันคูมันน่ะใหญ่อยู่มื้อนี้เว้าเป็นนั่น เว้าเล่าๆให้ฟังพี่น้องเล่าๆให้ฟังเล่าให้เบาที่ฟังนำ คันเฮามีฮั้วอ้อมนี่คันคูมันใหญ่อยู่เฮาปลูกข่าปลูกตะไคร้เนาะ
ปลูกกล้วย
ปลูกแบบตัวมันเก็บยาวน่ะเนาะ เก็บพืชที่มันอายุยาวน่ะเนาะ
แม่
เฮาก็สิ มันก็สิพอได้กินอยู่ แต่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้ยังค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าตอนนี้ป้าเม้าเฮ็ดฮั้วเฮือน ฮั้วเฮือนก็ รายละเอียดเดี๋ยวแล้วซะก่อนป้าเม้าสิแจ้งให้ฟังเนาะ แล้วก็ไผก็บ่ฮู้นำป้าเม้าดอก ก็ สิฮู้แน่ก็ มีผู้ใหญ่หั่นแหละฮู้นำเป็นเอื้อยหั่นแหละเพิ่นฮู้นำอยู่เพราะว่าป้าเม้าบอกเพิ่นอยู่ แล้วก็รายละเอียดก็สิเว้าให้ฟังนำหลังเนาะให้ฮั้วแล้วซะก่อน เฮ็ดไปแต่ละขั้นละตอนก็ มันสิเบิดบืนล่ะพี่น้องเอ้ยพอเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องใช้เงินนั่นเด้ แต่บางที่เพิ่นมาซอยก็ขอบใจหลายๆ เป็นจังได <laughs> บ่ข่อยหัวหยุ่งหัวฟูเลยบ่ที่หน้าดำคำเครียด นั่งซื่อๆยังหน้าดำว่ะแม่
<laughs>
ว่า
ว่าแล้วมันแดด
<laughs> คือบ่เว้าให้ว่าจักคำแหน่
อืม
บ่เว้าจักคำ ป้าเม้าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นข่อยนั่งอยู่ อันคันฮ้อนก็เมื่อนั่งอยู่เที่ยงเด้อเพิ่น
<laughs> มันแดดไปพี่น้องเป็นห่วงป้าเม้าก็เลยอยากให้ป้าเม้าพักผ่อนไปนั่งถ่ายเตียงก็ได้
แบมือมาได้อยากจับ สู้ๆว่าซั่นเอาเติมกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
นะสู้ๆให้อัดทางหน้า
<laughs>
<laughs> พระเจ้าของ ป้าเม้าก็นั่งตอบคอมเมนต์บ่ได้นั่งซื่อๆดอกนั่งตอบคอมเมนต์กับนั่งไห้ <laughs> บางที่บ่เห็น <laughs> นั่งคนเดียวบ่เห็นเนาะเขาก็มัวแต่เฮ็ดเวียกจิตตก มามื้อนี้จิตตก ตอนไห้บ่ถ่ายให้เบิ่งได้อยากอาย FC แล้ว เล่าให้ฟัง เล่าให้สู่ฟังซื่อๆ เดี๋ยวก็ ผู้ป้างัวขึ้นมาล่ะ บ่อยากอันเคยเฒ่ากันยังเฮ็ดงานอยู่เฮือนน่ะ ไผก็มันเวียกหลายหั่นเด้ก็บ่อยากรบกวน บ่อยากรบกวนนั่น น้องเคยผู้ทางนั้นก็พอแห้งทางหน้าสาวแพงก็ หัวก็ยังบ่แล้วหน้าที่เบิกไว้ก็ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแนวใดอยู่ มันก็เลยคิดไปมันก็จิตตกแหละเนาะมันบ่คือตะกี้ ผู้ใดประโทรมาเนาะ
สจอย เข้าใจบ่
สาวจอย สาวจอยโทรมาพี่น้อง เอาคือบ่มีสัญญาณเลยนี่ สาวจอยโทรมาบ่มีสัญญาณ เอ้ย อุ้ยมึนมึน มึนขาเด้บ่ที่เอ้ย อ่ะเว้ายาวเติบเลยเนาะสาวจอยโทรมาแต่ว่าสัญญาณบ่
12 นาทีละ
สัญญาณมันบ่เสถียรกัน เว้ายาวมาสมควรเลยเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน จักว่าสิลาบ่จักมามื้อเดียว
บ่หลาบดอก
บ่ลาบติ
<laughs> บ่หลาบมื้อหน้าถ้ามาก็มานำอีก
โอ้ยคันไปลาบก็บ่มีแม่นแล้วเนาะเว้าคักแท้ๆเว้าว่าสิสู้เพื่อป้าเมาว่าซาน
<laughs>
ยังคำเดิมเยอะ
คำเดิมยืนยันคำเก่า
เว้าใหม่ด้วย <laughs>
สู้เพื่อป้าเม้า
สู้เพื่อป้าเมา เอาอีกแล้วซะจอย ว่าไงว่าไงคะ ยังเฮ้ยมื้อนี้เอ็งออกมาอัดทางหน้า ยังบ่ทันแล้ว จ้าจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วแหละนะอีหยัง ผ้าม่านนาง เอาผ้าม่านเมื่อให้ยิบ วันนี้งานสอบงานอะไรก็ยังกองกืออยู่งานสอบ งานป้าเมาก็ถ่วมหัวมี FC เพิ่นถามมาป้าเมาเอ้ยบ่ไปซอยบ่แพงบ่ ในใจน่ะอยากไปแต่ตัวเองมันก็เอาโตบ่รอดแหละ ตัวเองเจ้าของนี่มันบ่รอดแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ งานซ่อมกับงานยิบก็ยังกองอยู่ งานตัวเองก็จนพึ่งเบาที่
<laughs>
เพิ่นแนมเพิ่นแนมบ่ว่า เจ้าเป็นหยังเจ้าคือเขิน บ่
ก็บ่ได้เป็นหยัง
บ่ <laughs> เขิน <laughs> เมื่อยเยอะ
ก็เมื่อยอยู่
ธรรมดาเนาะชาวนาเนาะ
ธรรมดา แม่น
ชาวนาก็สิประมาณนี้แหละ คันเจ้าบ่มาข่อยก็ได้เฮ็ดเองงานที่เจ้าเฮ็ดนี่
เฮ็ดเองก็คือสิบ่แล้วแต่มันคือสิหลายมื้อเติบอยู่ถ้าเป็นป้าเม้าเฮ็ด
<laughs> ป้าถ้าเป็นป้าเมาเฮ็ดคือเก่งได้
เก่งบ่
เก่งอยู่ได้คันมาคนเดียวน่ะ
<laughs> คันมาคนเดียวอะ
ทั้งไห้ทั้งเฮ็ดไปได้
<laughs>
<laughs> <laughs> เอาคลิปนี้กับป้าเม้าสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าอีกเนาะขอขอบใจทั้งเบาที่ <laughs> ที่มาซอย ขอบใจทั้ง FC คาเซียทุกคนเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อสบายด
สวัสดี
ี